สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิรยาเรือนคำนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมแปลงของพี่สานิตมีสุขกันตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสานิตมีสุข เจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดล ตำบลบ่อเบี้ยค่ะ
ทำไมถึงสนใจเข้าร่วมโครงการนี้คะ
เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วเราก็สามารถเอานำมา ประกอบอาชีพเป็นรายได้เสริม แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนของเรานะคะ เพราะว่าเดิมทีก็ปกติแถวพื้นที่ตำบลบ่อเบี้ยก็ส่วนมากก็จะ ติดปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะ ก็จะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เราก็ได้ข่าวมาจากพัฒนาชุมชน ได้มาพูดคุยให้ฟังว่ามีโครงการโคกหนองนาโมเดลนะ มีความสนใจไหมเราก็ หนึ่งในนั้นก็คือเราเป็นผู้นำด้วยเราก็อยากทำให้ชุมชนของเราทำเป็นตัวอย่างให้ชุมชนของเราทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยแล้วก็เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวของเราได้ แบ่งปันได้กินแล้วก็ขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ
หลังจากเข้าร่วมโครงการมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
จากพื้นที่ของเราเมื่อก่อนไม่มีน้ำทำการเกษตรของเราก็มีน้ำทำการเกษตรนะคะ แล้วก็ มีปลานะคะมีบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็จะมีคนในชุมชนเข้ามาดูจะมีเด็กนักเรียนนะคะ มาดูว่า พื้นที่ของเราเนี่ยได้ทำอะไรบ้างของเราก็จะ มีสวนไผ่นะคะ มีไม้ผลผสมผสาน แล้วก็มีไม้เศรษฐกิจก็จะมีพวกไม้สักยางพารานะคะ อันนี้ก็คือเป็นรายได้ เสริมนะคะ ก็จะมีเลี้ยงไก่ มีไก่ไข่ไก่พื้นเมือง มีเป็ดนะคะ แล้วก็ จะมี กระบือนะคะ ที่ว่าเลี้ยงอยู่นะคะ ก็จะมีพวกพืชผักสวนครัวก็จะมีพวกบวบพวกต้นหอมผักชีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมีข่ามีตะไคร้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรา ลดต้นทุนนะคะ คือแบบเราประหยัดไปมากเลยค่ะ คือไม่ต้องไปซื้อกับข้าวอะไรให้มากมายนะคะ ก็ เป็นรายได้เสริมให้กับครัวเรือนนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนนะคะ ก็มีบางครัวเรือนนะคะ เข้ามาดูแล้วก็สนใจเขาก็ไปเอาไปขยายต่อนะคะเขาก็ไปทำของเขา ก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้จากเมื่อก่อนที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะหันมาทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่ประมาณ สัก30ครัวเรือนได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ที่ว่าทำแบบเกือบเต็มรูปแบบนะคะ ค่ะก็สรุปก็คือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการค่ะ